สภาพอาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาค่ะ เด็กๆรับประทานข้าวสวยคลุกไข่เจียว มีแกงฟักที่มีเนื้อสัตว์อยู่เพียงเล็กน้อย นี่เป็นภาพที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปป.ถ่ายบันทึกเอาไว้ขณะลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา หลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีกลุ่มผู้บริหารของโรงเรียน ร่วมกันทุจริตงบประมาณอาหารกลางวัน และเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรี พันตำรวจเอกสถาปนาจุนวัฒน์ผู้กำกับการ 6 กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปป.ระบุว่าการทุจริตงบประมาณอาหารกลางวัน สืบสวนพบว่ามีการหักค่าอาหารนักเรียนจำนวน 1,100 คนแบบรายหัว เดิมเฉลี่ยคนละ 22 บาท ก็จะหักออกหัวละ 5 บาท ก่อนจะมอบเงินให้แก่แม่ครัวนำไปจัดสรรทำอาหารกลางวันให้นักเรียน ส่งผลให้อาหารไม่มีคุณภาพและไม่ครบตามหลักโภชนาการ ขณะที่การตรวจสอบการทุจริตงบประมาณอาหารกลางวันก็ยังพบหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ ว่ามีการทุจริตเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรี ที่สนับสนุนเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนร่วมด้วย
ลักษณะการทุจริตก็คือมีการนำใบ นะครับใบ เสร็จรับเงินนะครับ เรียกว่าเป็นใบสำคัญรับเงินอุดหนุน เครื่องแบบนะครับและอุปกรณ์การเรียนเนี่ยและให้ผู้ปกครองเนี่ยลงลายมือชื่อเอาไว้ นะครับพร้อมสำเนาบัตรเอาไว้แต่ข้างบนเนี่ยก็เป็นแบบฟอร์มเปล่า นะครับ ก็ทำ มีการลงเอกสารทุกคนนะครับนักเรียนทุกคนจะลงเอกสารตัวนี้หมดแล้วก็รวบรวมให้ครูประจำชั้นแล้วก็เอาไปเบิกจาก รัฐบาลมา เต็มแต่ ผู้ปกครองไม่ได้เงินส่วนนี้นะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุค่ะว่ากรณีนี้มีตัวแทนจากสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาเข้ามาร้องเรียนให้ตรวจสอบเมื่อเดือนกันยายนปี 2566 ซึ่งจากการสืบสวนพบหลักฐานยืนยันว่ากลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมทุจริตมาได้ประมาณ 2 ปี ก็คือช่วงภาคการเรียนที่ 2 ปี 2565 ถึงภาคการเรียนที่ 1 ปี 2566 รวมความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณ 2,190,000 บาท หลังจากควบคุมตัวมาสอบสวนได้แจ้งความดำเนินคดีฐานร่วมกันยักยอกและใช้เอกสารปลอม โดยทั้ง 4 คนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ